หม่อมเจ้าพูนพิศมัย เป็นธิดา สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หม่อมเฉยเป็นมารดา มีพี่น้องหลายองค์ ท้องหม่อมเฉยนี่ก็หลายคน ถัดจากท่านไปพูนพิสมัยก็ท่านหม่อมเจ้าพิไลเลขา แต่ที่ท่าน สนิทสนมเป็นพิเศษคือหม่อมเจ้าพัฒนายุ ที่เรียกว่าหญิงเหลือ สามองค์เนี่ย พูนพิสมัยพิไลเลขาพัฒนายุเนี่ย ตามเสด็จสมเด็จกรมพระยาดำรงลี้ภัยไปอยู่ที่เกาะหมาก เป็นเวลาทั้งหมดสิบปี ถึงได้กลับมาเมืองไทย กลับมาได้ปีเดียวสมเด็จกรมพระยาดำรงก็สิ้นพระชนม์ ก็ก็ตกงานบ่โร่เลยไม่ไม่มีงานไม่มีงานทำ แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดประทับอยู่ที่วังไกลกังวลที่หัวหินเกิดกบฏบวรเดชมีคนเข้าใจว่าในหลวงจะอุดหนุนพระองค์เจ้าบวรเดชเพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เจ้าบวรเดชแพ้ก็ลือกันว่าจะไปจับในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ในหลวงก็เลยให้ ท่านชิ้น ท่านท่านชิ้นที่เป็นลูกสมเด็จกรมพระสวัสดิ์ ไปขโมยรถไฟจากเพชรบุรี รับเจ้านายไปหาดใหญ่เจ้านายก็มีสมเด็จกรมพระยาดำรงสมเด็จกรมพระยาฤทธิ์ท่านหญิงภูลใครใครทั้งหมด ส่วนในหลวงเองลงเรือ เรือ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 ยนต์ชื่อเรือวรุณ เอาพ่อตาท่านเมียท่านแม่ยายท่าน วิ่งไป สงขลา ทีนี้ขึ้นขึ้นรถไฟคันนี้ ในเล้ง ศรีสมวงศ์เป็นผู้ว่าการรถไฟ สั่งให้ระเบิดทาง ทีนี้พระราชญาติ ตกใจ ก็โทรศัพท์มาถามพญาพหลซึ่งเป็น นายกรัฐมนตรี ว่าถ้าถ้าเผื่อว่าระเบิดทางก็เจ้านายสิ้นพระชนม์หมดแน่ เจ้าคุณพหลก็เลยสั่งให้ระงับ รถไฟนี่ก็เลยมาถึง หาดใหญ่ ทีนี้ระหว่างที่อยู่ที่หาดใหญ่ในหลวงอยู่ที่สงขลา ท่านหญิงมารยาทส่งโทรเลขไปถึงสมเด็จกรมพระยาดำรง ว่าเพชรบวยอยากพบ คือทางทางกรุงเทพเขากำลังล้างคุก นึกจะจับสมเด็จกรมพระยาดำรง สมเด็จกรมพระยาดำรงได้ได้ได้โทรเลขของ ท่านหญิงมารยาท ก็ไปทูลลา รัชกาลที่เจ็ด ไปลี้ภัยอยู่เกาะหมาก ก็ท่านหญิงภูลท่านหญิงพิไลท่านหญิงเหลือตามไปด้วย ไปอยู่ที่อยู่ที่เกาะหมากสิบปี มันหนีไปอยู่ที่เกาะมาจะมีบทบาทอะไรไปอยู่อยู่ถึงถึงสิบปี จนพระประชนแปดสิบก่อนหน้านั้นสมเด็จกรมพระสวัสดิ์สิ้นพระชนพี่น้องสองคนนี้ไม่ถูกกันนะแต่สมเด็จกรมยามลงท่านจัดงานศพถวาย กรมพระสวัสดิ์ แล้วท่านก็นึกว่าน้องท่านตายแล้ว ออกจากกันปีเดียวเนี่ย คราวหน้าคงถึงท่านมั่งละ เมื่อพระชนแปดสิบก็มีลายพระหัตถ์ถึงลูกทั้งหมด บอกว่าถ้าเผื่อว่าพ่อตาย ก็ให้เผาศพอยู่ที่ปีนังเหมือนอย่างที่พ่อเผาศพกับสมเด็จกรมพระสวัสดิ์ ท่านพิสิทธิ์ดิษพงศ์ ตอนนั้นจะเป็นพันตรี ทำงานอยู่กองประสานงานกับญี่ปุ่น หัวหน้าใหญ่คือพลตรีชัยปฏิประเสนเป็นพลตรีเป็นคนโปรดของจอมพลป.ได้ลายพระหัตถ์เสด็จพ่ออ่านแล้วก็ น้ำเนตรไหล คุณชัยก็ถามท่านเป็นอะไรไปก็เอาเอาลายพระหัตถ์เสด็จพ่อให้ดู บอกว่าพ่อลาตายแล้ว คุณชัยเขาสงสารเขาก็บอกจอมพลป.กรมดำรงจะแปดสิบแล้วไม่มีพิษมีภัยแล้วให้กลับมาเถอะ ตกลงจอมพลป.ก็ยอมให้กลับมา เพราะฉะนั้นหม่อมเจ้าพิสิทธิ์เนี่ยมีบุญคุณ เพราะฉะนั้น คุณคึกฤทธิ์ถึงแต่งกลอนล้อว่าพิสิทธิ์ดิษพิบูล ภูลพิศปรีดีมารยาธรรมรงเนี่ยมาตอนนั้นก็น้ำท่วมพอดีต้องพายเรือไปขึ้นวังวรดิตแต่ว่าตอนนั้น อาจารย์ปรีดีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ อาจารย์ปรีดีก็ไปเยี่ยมสมเด็จกรมยามรง สมเด็จกรมยามรงท่านฉลาด ท่านก็ต้อนรับ อาจารย์ปรีดีพี่เป็นพิเศษ ให้ให้ขึ้นไปรับบนตำหนักข้างบน รับสั่งเรียกว่าเจ้าคุณ บ้านเมืองเป็นของเจ้าคุณแล้วนะฝากบ้านฝากเมืองด้วย แล้วท่านเป็นผู้ดีแบบฝรั่ง เมื่อผู้สำเร็จมาเยี่ยมท่านก็ต้องไปเยี่ยมตอบ ก็ต้องนั่งพายเรือไปแต่ไม่เอาท่านหญิงพูนไปหรอก แต่บอกเดี๋ยวท่านหญิงเดี๋ยวบอกหญิงพูนไปเฮี้ยวเขาก็เอาเอาท่านหญิงพิไลไป ก็ไปไปเยี่ยม ตอบ อาจารย์ปรีดี อาจารย์ปรีดีเขาก็ตอบต้อนรับขับสู้ดี เสร็จแล้วอีกไม่นานท่านก็สิ้นพระชนม์ ทีนี้เมื่อมาสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย ตอนนั้นน่ะ พวกเจ้านายจอมจอมพลป.เขารังแกเจ้านายมาก เจ้านายก็ พระพมษา ท่านหญิงแก้ว เป็นลูกสมเด็จกรมยามรงแต่ว่าเป็นท้องหม่อมเจิม อยู่กับสมเด็จพระมษาท่านหญิงแก้วก็ไปเจรจาอาจารย์ปรีดีขออาจารย์ปรีดีช่วย อาจารย์ปรีดีก็รับสมเด็จพระมษา ไปอยู่ที่วังบางปะอิน อาจารย์พลป.ก็ไปเยี่ยมเรื่อยๆ ท่านหญิงพูนก็หนีระเบิดไปอยู่ที่วัดวัดนิเวศธรรมประวัติ ท่านหญิงพูนท่านเป็นคนรักความจริง แล้วทีหลังมาคุ้นกับอาจารย์ปรีดี แล้วก็มาคุ้นกับท่านท่านผู้หญิงพูนสุข ท่านก็เห็นว่าคนพวกนี้เป็นคนดีแล้วท่านก็ไม่เชื่อเลยเรื่องกรณีสวรรคต ท่านอยู่ฝ่ายอาจารย์ปรีดีมาตลอด เมื่ออาจารย์ปรีดี ไปอยู่ที่ฝรั่งเศสท่านก็ไปเยี่ยมถึงถึงถึงปารีสนะท่านหญิงพูนท่านเป็นคนรักความจริงรักรักความดี เป็นคนกล้า ท่านก็ทรงพระเมตตาท่านผู้หญิงมีอะไรท่านผู้หญิงก็ไปไปเฝ้า
อืม
ท่านเป็นนักเขียนไปไหนท่านเขียนเล่าหมดนะสิ่งที่ท่านเขียนเนี่ย เป็นความจริง มองในแง่มุมของท่านนะแต่อะไรที่ท่านเล่ามักจะเป็นความจริงไม่มีอะไรบิดพลิ้ว ท่านท่านท่านสนใจเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยแล้วก็อุทิศตัวมากเลยเพื่อพุทธศาสนา โดยเฉพาะองค์การพุทธศาสนาพันธ์แห่งโลกนั้น ท่านเป็นตัวตั้งตัวตีนะเพราะมันเริ่มขึ้นที่ที่ลังกา ดรมาราเสเคราเขาตั้งขึ้น แล้วตอนลังกาก็เกิดวุ่นวายก็เลยย้ายมาอยู่พม่าอยู่ในปีเดียวพม่าเกิดรัฐประหารใหญ่ก็เลยย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วท่านหญิงพูนเนี่ยอุ้มชูมาแล้วอยู่เมืองไทยมาตลอดเลยท่านมีบุญคุณกับองค์กรพุทธศาสนาแห่งโลกมาก ก็ก็คือท่านหาคนไปช่วยท่านบริหารน่ะท่านเองบริหารไม่เป็นแต่ท่านหาคนเก่งๆไปช่วยท่าน สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยท่านเป็นนักเลงหนังสือ แม้กระทั่งหอสมุดแห่งชาติเนี่ยท่านก็เป็นคนริเริ่ม หาหนังสือดีๆมาหาบรรณารักษ์ดีๆมา และส่วนพระองค์เองท่านเก็บหนังสือดีๆทั้งนั้น บางอย่างหอสมุดหลวงไม่มีท่านก็มี เพราะฉะนั้นก็เป็นของสมบัติมีค่ามาก และเวลานั้นบ้านเมืองเราญี่ปุ่นยึดครอง โดย นิตินัยญี่ปุ่นก็ขอผ่านเฉยๆแต่โดยพฤตินัยก็ญี่ปุ่นปกครองอยู่เลยและญี่ปุ่นก็ ต้องการจะเอา หนังสือทั้งหมดของสมเด็จกรมพระยาดำรงไปไว้ที่เมืองญี่ปุ่น ให้เงินเป็นเป็นล้านเลยแต่เงินไม่ใช่น้อยๆแต่หญิงพูนท่านเป็นคนชาตินิยมท่านก็ไม่ยอมขายท่านจะให้เป็นสมบัติของชาติ นะแล้วก็เลยปรึกษาบอกอาจารย์ปรีดีอาจารย์ปรีดีก็เลยบอกให้รัฐบาลจัดตั้ง หอหอดำรงให้ได้สำเร็จ สงครามใกล้จะยุติแล้ว อยู่หลังหอสมุดแห่งชาติ
อา
หอสมุดแห่งชาติเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ที่หน้าวัดมหาธาตุที่หันหน้ามาทางสนามหลวงสมเด็จกรมพระยาฤทธิ์ท่านออกแบบงามมาก เดิมรัชกาลที่ห้าต้องการจะให้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แล้วก็สวรรคตซะก่อน รัชกาลที่หกก็เลยขอให้เปลี่ยนมาเป็นหอสมุดแห่งชาติ ย้ายมาอยู่ที่วังวรดิต
อืม ก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อยาวขึ้นว่าเป็นหอสมุด
หอหอสมุดดำรงราชานุภาพ เพราะผมผมสนิทกับท่านนี่เป็นองค์แรกที่ผมรู้จัก เพราะผมอยู่อังกฤษผมเขียนเรื่อง สมเด็จกรมพระดำรงเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆส่งมาถวายท่านโปรดมาก โปรดมากบอกว่าเนี่ย รู้เรื่องพ่อท่านดีกว่า น้องชายท่านอีก เผอิญปีนั้นผมกลับมาสองพันห้าร้อยเอ็ด พ่อท่านถ้าทรงพระชนอยู่จะพระชนเก้าสิบหกท่านให้ผมแปลที่ผมเขียนและพิมพ์แจกในงานนั้นด้วยรับสั่งเรียกผมน้องชายน้องชายโปรดปรานผมมาก ก็เขียนสมเด็จกรมพระดำรงเขียนบทความสั้นๆนะ
อืม
แต่ว่าท่านถูกพระทัยมากว่า ทำไมเด็กสมัยใหม่รู้เรื่องดีขนาดนี้ เขียนลงที่สามัคคีสารของของนักเรียนไทยในในอังกฤษเนี่ย แล้วส่งมาถวายท่าน โปรดมากให้แปลแปลแล้วก็พิมพ์แจกในงานนั้นเลยงานที่พระชนเก้าสิบหก